เหลวไหลไปหมดนะ ผมผู้เป็นหัวหน้าไม่ใช่เป็นเบาๆนะที่เป็นห่วงเพื่อน เวลาเข้ามา มีกี่รายมันก็มองเห็นได้ชัดๆแหละ มันขวางกันนั่นน่ะ เจตนาไม่เจตนาไม่สำคัญสำคัญที่ ผิดต้องเป็นผิดนั่น ไม่เคยให้อภัยกับใครว่าเจตนาไม่เจตนา ความผิดทั้งหมดมันเป็นเรื่อง ดีแล้วมันไม่ได้ดี นี่ดอกพรรษามาคอยประชุม การงานก็มาก สุขภาพก็ไม่ค่อยดี เราพยายามไม่มีงานมีการเลย มีธุระอะไรจะทำอะไรที่ไหนรีบทำ อย่าถือเป็นของสำคัญยิ่งกว่าจิตใจ ทำงานอะไรอยู่ก็ให้มีความเพียรในใจคือสตินี่เคยพูดเสมอย้ำแล้วย้ำเราอยู่ เราไม่เห็นสิ่งใดสำคัญยิ่งกว่าสติ กับปัญญา อย่างเมื่อเช้าวันนี้ก็ ท่านนี้เก็บหมัดจากในโป้นั้นเราเอาไปคิดจนกระเทือนใจเหมือนกัน เก็บหมัดปั๊บนี้โยนที่นี่ปั๊บ เราไม่สำคัญอะไรกับหมัดนะเราไม่เอาหมัดมาสอนไม่เอามา โป้มาสอนเราพระมาสอนนี่สำคัญตรงนี้ ถ้าคนใช้สติปัญญาบ้างจะเก็บหมัดที่นี่ทำไมที่นี่ทิ้งที่ไหนก็ทิ้ง เก็บที่นี่ทิ้งที่นี่เก็บไปเลย นี่เท่านี้เลยเห็นปัญญาเห็นสติเห็นปัญญาของคน นั่นเราเอาตรงนั้นนะ ให้ทำอะไรก็ตาม เป็น เรื่องของสติของปัญญาทั้งนั้น ที่เราพาทำเหล่านั้นเราไม่ถืออะไรนอกนั้นเป็นสำคัญยิ่งกว่าพระ ที่จะฝึกตัวเอง ทำอะไรสติไม่มีปัญญาไม่มี มันดีไปแล้วหรือดีแล้วเลยนะ นี่อ่อนถ้าว่าอ่อนใจอ่อนตรงนี้อ่อนมาก ท่านทั้งหลายเข้าใจว่ากิเลสเป็นของเล่นๆหรือ เคยพูดมาแล้วกี่ครั้งกี่หน มันเหยียบหัวใจโลกให้จมอยู่ในวัฏฏะทั้งสามนี้ ตรงไหนมีความสุขในวัฏฏะ วนทั้งสามนี้ ไม่ได้แบกทุกข์ไปด้วยทุกภพทุกชาตินี้เลย ขึ้นชื่อว่าภพแล้วก็คือว่าทุกข์นั่นเอง ท่านจะบอกว่าดูข้างนาทีอาชาติศาสตร์ ทุกข์ย่อมมีแก่ผู้ไม่เกิดนั่นฟังสิ เกิดตรงไหนมีทุกข์ตรงนั้นมีมากมีน้อยตามส่วนของทุกข์ นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย ภาษิตข้อนี้พระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทีเดียวอยู่ในนั้น ท่านที่เชื่อพระพุทธเจ้าก็เชื่อภาษิตนี้สิ ภาษิตนี้ลากคนออกจากทุกข์แท้ออกจากความเกิดคือความทุกข์แท้ ความเกิดนั่นแหละคือกอง เพลิงกองหนึ่งนั้น ยังไม่ทราบอยู่เลย ทำจิตให้มันพ้นจากความหมุนของกิเลสดูที่มันจะเป็นยังไง ทำไมถึงว่าพระพุทธเจ้าประเสริฐ นิพพานังปรมังวรันติบุตธาบรรดาพระเจ้าทั้งหลายว่าพระว่าพระนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เอาอะไรมาสุขอย่างยิ่ง ตั้งแต่ก่อนเคยได้ยินไหม เมื่อกิเลสครอบหัวใจอยู่นั่นพระพุทธเจ้าองค์ใด มากล้า พูดเรื่องกิเลสว่ามีความสุขแข่งธรรมพระพุทธเจ้าเคยมีไหม ฟังเลย เมื่อ กิเลสออกหมดจากใจแล้วจึงเป็นความสุขอย่างยิ่งนั่น ฟังตรงนั้นดิ จิตที่มีธรรมชาติ บีบบังคับอยู่มันเอาความสุขมาจากไหนตั้งแต่คนยังหาอิสระไม่ได้เมื่อถูกบังคับอยู่แล้วหาอิสระได้ยังไงความไม่มีอิสระก็คือความทุกข์นั่นเอง ความไม่อิสระกับความพ้นจากสิ่งกดขี่บังคับก็คือความสุข จิตเวลาไหนเวลาที่ไม่ถูกบังคับ บังคับ เย่จากจิตเท่านั้นถือว่าเป็นทุกข์เวลาทุกข์เหยียบหัวใจอยู่ทำไม ไม่รู้สึกตัวนี่ถูกกล่อมขนาดไหนอันนี้ก็เป็นเรื่องกล่อมของกิเลสอีกประเภทหนึ่ง ไม่เรียนถึงเพลงมันไม่รู้ มันละเอียดขนาดไหน ไม่เรียนแล้วฟาดเวียงมันจะเต็มเหนียวจะ ขั้นเป็นขั้นตายถึงจะรู้ ต้องด้วยสติปัญญาเนี่ยเป็นสำคัญไม่ใช่อย่างอื่นเข้าต่อสู้นี่เป็นเรื่องของสติปัญญา สู้เฉยๆไม่ได้เรื่องอะไร คนทุกข์จนตายก็สู้จนตายนั่นแหละก็ไม่เห็นได้ประโยชน์อะไรถ้ามันสู้ด้วยสติปัญญา ทนต่อทุกข์ทนเฉยๆคนอย่างคนเป็นไข้ ทนไม่ทนต่อทุกข์ทนจะทำไงนี้ไปไหนรอดไม่มีทางหนีก็ต้องทนทนจนตาย ให้ความวิเศษอะไร นั่นเราทนต่อทุกข์เรายังทนได้อย่างนั้น ทนจนตาย ทำไมทนทุกข์ต่อสู้กับกิเลสทำไมทนไม่ได้ ถ้าจะเป็นนักเทียบเทียงหาเหตุหาผลเพื่อตัวรอดต้องมีทางออกจนได้คนเราไม่มีใครฉลาดเกินมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่มีใครโง่เกินมนุษย์นั่นสิ เพราะกิเลสครอบหัวยังให้โง่มันถึงไม่โง่ ทำอะไรให้เสร็จในสับ เวลาฉันอาหารเสร็จแล้ว รีบจัดรีบทำ ล้างบาตรเช็ดบาตรเข้าถลกมีธุระรีบไปอย่ามาเป็นผ่านผ่านเล่นๆด้านๆอยู่ตามนี้นะ ไม่เห็นความเพียรเป็นสำคัญจะเห็นอะไรเป็นสำคัญ ในเพศของพระนี่กิจของพระคืออะไร พวกผ้าพวกอะไรอะไรมาตัดเพียงพอกันไหม ตัดสบงจีวรอะไรตอนนั้น เปิดโอกาสให้ตัดกันน่ะ ไม่เพียงพอก็ให้หามาตัดจนเพียงพอกันผมก็บอกแล้ว นี่ไม่ซ้ำซากบอกอะไรบอกด้วยความสัตย์ความจริงบอกด้วยเหตุด้วยผล สติปัญญาไม่มีสมาธิ ความสงบแม้นิดหน่อยมันก็มีไม่ได้เลย ความกดขี่บังคับ จิตที่มัน ดิ้นรนกระวนกระวายไม่ได้ เราความสุขมาจากไหนถ้าเรา นี่เคยทุกอย่างแล้วเรื่องได้รับความบอบช้ำจากกิเลส จึงได้นำมาพูดให้หมู่เพื่อนฟัง ความบอบช้ำเพราะด้วยความเพียร ในการต่อสู้กิเลสก็ได้พูดให้ฟังมาไม่กี่ครั้งกี่หนพูดเพื่ออะไร เอามาอวดอะไร วิเศษวิโสอะไรการอวด นอกจากความจริงนั้นเป็นของวิเศษ มันจริงไงก็ว่าไปตามความจริงเลย ความจริงในโลกต้องการ นอกจากทำไม่ได้ เฮ้ยนั่งรถวันที่ผ่านอำเภอก็พอดีจริงๆไป ก็ได้ความมาจริงๆเนี่ยเห็นไหมที่ถ้าไม่ไปก็ไม่ได้เพราะวันนั้นเราไม่ได้พูดอะไรเรื่องการเงินการทอง ไม่ต้องพูดไปพูดเมื่อวาน พอดีอย่างที่ว่าจริง มันจะได้โอนเงินมาอีก เดือนนี้150,000วัน จะโอนไปอีก150,000เร็วๆนี้ เพราะเรากำลังเร่ง งานเราก็เห็นใจ เมื่อทำมันควรจะเสร็จไปเรื่อย ไม่ควรค้างมันค้างเพราะเครื่องมือไปเพราะหมดแล้ว ขนไปขนมาหลายครั้งหลายหนคนลำบากลำบน คนงานทั้งเครื่องมือ ถือว่าปกครองเลย ยังไงว่าเนี่ยสำคัญ และพระที่อยู่ศาลา ใครมาจากไหนพระมาจากไหนสุ่มสี่สุ่มห้า ให้มาระวังนะพระดีไม่มีก่อนมีพระไม่ดี ไม่มันแฝงกันมานะ อะไรๆเกี่ยวข้องกับศาลาเนี่ยถามหมู่ถามเพื่อนซะก่อน เมื่อมีพระอาคันตุกะมาเกี่ยวข้อง ถามเรื่องอะไรๆการตอบการอะไร ให้มีความฉลาด การปฏิบัติต่อพระที่จรมา เหมือนกัน เราไม่สอนให้โง่นะพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยสอนให้ใครโง่ ศาสนาไม่ใช่ศาสนาสอนให้คนให้โง่ แล้วพระเราทำไมจะมาโง่ บางองค์เป็นพระตะกะตะกรามมามี เราพร้อมเสมอที่จะสงเคราะห์โลกมีเท่าไรเราทุ่มลงได้ไม่เสียดาย เพราะจิตใจเป็นสำคัญแต่แบบตะกะตะกรามแบบสุ่มสี่สุ่มห้าดูไม่ได้ แม้แต่เขาโยนอาหารเอาโยนข้าวสุนัขกินสุนัข ตะกะตะกรามยังไม่น่าดูคิดดูสิ พระเราตะกะตะกรามน่าดูที่ไหน ส่งเสริมคนให้ดีต่างหาก ไม่ส่งเสริมคนให้เสีย และส่งเสริมพระทำไมจะส่งเสริมให้เสีย บางรายได้ยินว่า วันนี้เป็นวัดที่สงเคราะห์สงหายดีมันก็แห่กันมาเห่กันมาแบบนั้น แต่ตะกะตะกามมัน ให้ระวังให้ดี มันมี มาถามนั่นถามนี่ดีไม่ดีเป็นสื่อเป็นทางความเสียหายมาอีก สงสัยอะไรให้ถามหมู่ถามเพื่อนทุกก่อน ทำเป็นสุ่มสี่สุ่มห้าเป็นอันเป็นแบบเดียวกันกับผู้มาเกี่ยวข้องนั้น เตรียมมันสายแล้ว